สวัสดีครับ บรรเจิด หงษ์จักร สาขาวิชาการสื่อสารสื่อใหม่ มหาวิทยาลัยพะเยาครับ ในช่วงที่สถานการณ์บ้านเมืองเกิดความวุ่นวาย จึงทำให้ทหารต้องออกมาดูแลบ้านเมืองด้วยการประกาศใช้กฎอัยการศึก แต่การประกาศใช้กฎอัยการศึกนั่นยังคงมีชาวบ้านที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับประโยชน์ของการใช้กฎอัยการศึกในการควบคุมดูแลความสงบเรียบร้อยของประเทศ วันนี้เราลองไปติดตามฟังดูว่าผู้คนเหล่านี้เขามีความคิดเห็นหรือว่ามีทัศนคติกับการประกาศใช้กฎอัยการศึกจะใดเราลองไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ฮู้วันวันสองวันแต่ถึงว่าบ่ได้ไปนี่เนาะ เราก็บ่ได้ไปตกไปนาอิหยังก็บ่ได้ เข้าไปพ้อเนาะ
คุณลุงรู้สึกจะใดพ้อง
แต่ฮู้ โอ้ รัฐประหารนี่ก็ลำบากเนาะ ถ้านี่ก็จักยุ่งน่ะเนาะ
อืม
บ้านเมืองอย่าวุ่นวายนะกะ
อืม
เนาะ
ส่วนตัวลุงอยากให้มันเกิดก่อ
เมื่อบ่ให้เกิด
เพราะอิหยังถึงบ่อยากให้เกิด
นะถ้าเกิดกันมันต้องฆ่ากันน่ะ
อืม
เนาะจะยิงจะฆ่ากัน มันบ่ มันถึงบ่สงบอะ
น่ะ
รัฐบาลน่ะ
แล้วถ้าว่า
คือถ้าเลือกตั้งเนี่ยเนาะมันก็ถึงจะดีเนาะเพราะทางเจ้าบ้านเนาะ
อืม
หมู่ มันจะได้คือว่าเลือกตั้งนี่ เจ้าบ้านนี่เราได้ไปเลือกตั้งอยู่กระทบนี่ก็คือว่าอย่างเราอยู่ไกลนี่มันก็กระทบน้อยๆเนาะ อยู่ใกล้ๆนี่ก็อยู่ในวอในเวียงเนี่ยเนาะ ถึงจะฆ่าจะนี่กัน
ที่ว่ากระทบน้อยๆนี่คือกระทบอิหยัง
แต่เราก็ มันตั้งนอกคือว่ายัง กระทบหนักๆนี่คือว่าถึงว่านี่ เศรษฐกิจนี่ยังขายของถึงว่านี่ มันแพงไปหมดแหละ เนาะเข้าราคาถูก เนาะ เขาจะไปขายที่รัฐบาลก็บ่ได้
คิดยังไงกับการประกาศใช้กฎอัยการศึกของทางกรม
ดีดีดี
เพราะอะไรถึงดี
เพราะว่ามันจะได้ กำจัดไอ้พวกที่แม่งซ่ากันหมด
อืม
ดี
แล้วคุณลุงคิดว่าการประกาศใช้กฎอัยการศึกเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคุณลุงหรือเปล่า
อ๋อไม่อะ
ทำไมถึงไม่ครับ
ไม่อะ ก็ปกติ
ปกติ
เออ
แต่ถ้าเกิด ในมีการประกาศใช้ในพะเยานี่แบบเข้มข้นนี่จะส่งผลยังไงบ้าง
ไม่มีนะผมว่าไม่ได้เข้มข้นนะ ไม่ได้เข้มข้นอะไรเลย ต่างฝ่ายต่างมีหน้าที่ของตัวเองเขาไม่ได้มายุ่งยากอะไรกับเราเพียงแต่ว่าอย่าให้มีเรื่องอะไรเท่านั้นเองตามความรู้สึกของผมนะ
ครับ
เออไม่ให้แบบที่เรียกว่าไอ้แบบไอ้ตีกันอะไรอย่างเงี้ยนองเลือดอะไรทำนองนั้นน่ะ
อาๆๆความรุนแรง
แต่ถ้าเราปกติชีวิตปกติทำมาหากินเขาก็ไม่ได้มายุ่งกับเรา
แต่โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าการประกาศใช้นี่ดี
ดี
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเผื่อไม่ประกาศ คนนู้นก็ว่ามันถูก คนนี้ก็ว่ามันถูก มันไม่จบ
ระหว่างก่อนการประกาศใช้กับหลังการประกาศใช้เนี่ย
ก่อนประกาศกับหลังใช่ไหม ผมว่า
มันมีความแตกต่างกันหรือเปล่า
ไม่มีเลย มันไม่มีความแตกต่างเพียงแต่ว่า ก็ทำให้เขาเบาบางลงไป ไม่กล้าที่จะใช้กำลังซึ่งกันและกัน
ก็ฮู้ข่าวอยู่เนาะแต่บ่ได้ดูข่าวเนาะ
ไม่คิดว่าเป็นจะได้ของกฎอัยการศึกเนี่ย
ก็มันก็ทางใต้เพิ่นนะ ทางนี่เพิ่นละ
ตั้ง กรุงเทพ
กรุงเทพนี่นะ ก็น่าจะร้ายแรงอยู่เนาะ
เพราะอย่าง
<laughs> ฮู้ข่าวตำรวจยังไปกันอยู่นะทางบ้านเฮาเนาะ
แหละเพราะอย่างแม่หลวงถึงคิดว่ามันรุนแรง
ก็เปิดไปตำรวจนะไปคุ้มครองอยู่
แหละ
<laughs> เนาะอู้ถึงเนาะ
<laughs> แล้วแม่คิดว่ามันดีกว่าถ้าประกาศกฎอัยการศึกนี่ออกมาเนี่ย
อืม ก็ดีอยู่กันเนาะดีกันดี
<laughs> เพราะอย่างแม่ถึงคิดว่าดีหรือไม่ดี
<laughs> ดีกันเนาะ
เพราะอย่างถึงดีอ่ะ
จริงๆเป็นจะได้พูดวันข้างหน้าเขานี่เนาะเขาก็บ่ฮู้มาก่อนเนาะ <laughs> ได้พอข่าวพออย่างเอ้ยเพิ่นเนาะเพิ่นพอตลอดแล้วนะ
แหละ
เนาะ
แล้วแม่คิดว่ายังถ้าเขาประกาศกฎอัยการศึกนี่นะการเมืองบ้านเฮามันจะสงบขึ้นหรือว่ามันจะใด
อืมพอฮู้ข่าวทั้งวันก็อาจจะรุนแรงขึ้นทั้งวันแหละเนาะทางทีวีอย่างนี้เนาะพอที่เปิ้นอู้กันนั่นเนาะ
สองกลุ่มนะฮู้กันอยู่เนาะสองกลุ่ม มันพยายามคือว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยพยายามใช้ความรุนแรงเนาะทหารมีหน้าที่ป้องกันความสงบภายในเนาะ ก็เลย ประกาศศึกนี่เพื่ออยากยับยั้งความรุนแรงนะครับ
แล้วก็
ครับ
การประกาศใจนี่มันจะส่งผลกระทบอะไรอย่างก่อน
ก็คือกระทรวงผลกระทบตรงที่ว่า บ่ให้กลุ่มเนี่ยใช้อาวุธสงครามอย่างมาออกมาโดยพลการเหมือนกับประกาศเหมือนกับสงครามเนี่ยนะ เขาก็จะต้องบ่ให้จัดการเหมือนให้กลุ่มนอกนั่นนะมาแจ้อาวุธ รุนแรงกับประชาชนอะไรประมาณนี้
โดยตัวกฎหมายที่ประกาศใช้กฎอัยการศึกนี่มันส่งผลดีต่อประเทศมากกว่าแม่นบ่
น่าจะนะครับเพราะมันเพราะมันเดือดร้อนอย่างนี้เขาเลยต้องการสงบต้องใจ
มันเป็นเหมือนดาบสองคมก่อครับ
มันก็บ่แน่ใจนะแล้วแต่คนจะ
อือฮึ <laughs> นี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนหนึ่งของชาวจังหวัดพะเยาที่มีต่อกฎอัยการศึก แต่จะใดนั่นการประกาศใช้กฎอัยการศึกก็ย่อมมีจุดมุ่งหมายของการใช้งานอยู่ บรรเจิด หงษ์จักร สำนักข่าว Create News ทีมข่าวพะเยาทีวีชุมชน รายงาน